ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกในการเปิดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เทอมนี้เป็นเทอมที่สองนะคะ วิทยาลัยของเราเนี่ยจัดการเรียนการสอนแบบบล็อก A เป็นบล็อกนะคะ เราก็จะเปิดการเรียนแบบบล็อก A กันนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะ รายวิชา การสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลนะคะ รายวิชานี้เนี่ยนะคะ เหมาะกับยุคกับสมัยที่เราอยู่ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ทุกอย่าง ทุกรูปภาพที่อาจารย์นำขึ้นมาตอนนี้ก็คือเป็นแบรนด์ต่างๆที่คุ้นหูคุ้นตานักศึกษาเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่ง ในส่วน การการที่เราจะมาเรียนรู้กันในวิชานี้นะคะ รายวิชานี้นะคะ ถามว่าเป็นรายวิชาใหม่ถูกไหมใช่ค่ะ แต่ว่าความคุ้นเคยของของนักศึกษา แล้วก็ของตัวอาจารย์เองนะคะ เราจะคุ้นเคยกับแบรนด์ต่างๆที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นโคคาโคล่านะคะ ในส่วนของซัมซุงเนาะ มีหัวเว่ย แคนนอน เอช พี นะคะ มี วอลมาร์ทนะคะ วอลมาร์ทจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ในต่างประเทศแถบยุโรปเนาะนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ต่างๆที่คุ้นหูคุ้นตาของพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ที่อยู่ในเมืองไทยตอนนี้นะคะ ที่อยู่ในเมืองไทยตอนนี้นะคะ ที่เรารู้จักก็จะมีเห็นไหมคะ มี Starbucks มี กางเกงยีนยี่ห้อ Wrangler นะคะ มี Samsung นะคะ มีปตท.นะคะ มี Apple มี Coca-Cola Breeze นะคะ ถ้าเป็นของข้าวของเครื่องใช้เนาะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มก็จะมีในส่วนของ Red Bull นะคะ กระทิงแดง มี Pepsi เนาะ มี Coca-Cola มี Starbucks ก็จะเป็นแบรนด์กาแฟ ส่วนถัดมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผู้ให้บริการนะคะ โทรศัพท์มือถือก็คือบริษัท ดี แท็ก นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอใช้ตัวชี้เนาะนะคะ นะคะ อันนี้คือแบรนด์นะคะ แบรนด์ของ ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่าง True เนี่ยเขาจะให้บริการต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณทีวีดิจิทัลนะคะ แล้วก็ ในส่วนของการให้บริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเนาะนะคะ ในการชำระเงินต่างๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้านะคะ แบรนด์เสื้อผ้าในที่นี้เราก็จะแยกเป็นในส่วนของเอ่อกางเกงยีนนะคะ ยี่ห้อ Wrangler เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง Adidas นะคะ ก็จะมีทั้งอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้านะคะ เครื่องแต่งกายเนาะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของยี่ห้อเอ่อหรือว่าแบรนด์ในส่วนของ รถนะคะ รถในที่นี้เนาะเท่าที่เรารู้จักก็จะมี Toyota ถูกไหมคะ Toyota Honda Mitsubishi เนาะ Ford แล้วก็ที่ที่พวกเราเพิ่งเคยเจอเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีก็คือรถยนต์ยี่ห้อ Tata นะคะ แล้วก็การโทรคมนาคมทางอากาศนะคะก็จะมีไทยแอร์เอเชียหรือว่าสายการบินอื่นๆอีกมากมายนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่วยความสำคัญของแบรนด์นะคะ หน่วยที่หนึ่งเราจะเรียนรู้กันเรื่องความสำคัญของแบรนด์เนาะนะคะ ความหมายของแบรนด์คืออะไรนะคะ อันที่สองก็คือความสำคัญของแบรนด์มันเป็นยังไงทำไมมันต้องมีแบรนด์นะคะสามประโยชน์ของการสร้างแบรนด์ สี่หลัก ของการสร้างแบรนด์นะคะห้าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างแบรนด์ เราจะใช้ศัพท์อะไรให้มันเป็นที่ติดหู ของลูกค้าของผู้ใช้นะคะ หรือว่าของผู้ที่เขาต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับแบรนด์ของเรานะคะ อันที่หก Brand Voice เรามาดูนะคะว่า Brand Voice เนี่ยที่จริงแล้วมันมีมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างด้วย อันที่เจ็ดก็คือปัจจัยที่ทำให้นะคะแบรนด์ประสบความสำเร็จ อันนี้คือความสำคัญของความสำคัญของแบรนด์ที่เราจะสร้างยี่ห้อยี่ห้อของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมีหลักทั้งหมด แปด หลักด้วยกันนะคะ แปด หลักก็คือ อันสุดท้ายก็คือตัวอย่างของแบรนด์ ไม่ใช่แบรนด์ที่เรานำมาดื่มนะคะ แบรนด์ก็คือยี่ห้อแต่ต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานี้แหละ นะคะ ทั้งแปดอย่างเนี้ยนะคะ มันจะเป็น ใจความสำคัญของการสร้างผลิตภัณฑ์หนึ่งยี่ห้อขึ้นมา อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อันแรกนะคะ อันแรกเลยเนี่ยนะคะ แบรนด์นะคะก็คือ มุมมองนะคะ มุมมองของลูกค้าที่มีต่อธุรกิจนะคะ ซึ่ง จะประกอบไปด้วยชื่อนะคะคำศัพท์ การออกแบบนะคะ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ทำให้ลูกค้าสามารถแยกแยะธุรกิจออกจากคู่แข่งได้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือ คอลเกตนะคะ แบรนด์คอลเกตเนี่ยมันเป็นค่าเป็น สินค้าที่ใช้อุปโภคหรือว่าบริโภคใช่ไหมคะสองนะคะ ยี่ห้อของ ผงซักฟอกยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน Bleach Excel นะคะ มันจะเป็นแบรนด์ที่ใช้เกี่ยวกับอะไรคะ เป็นอุปโภคหรือบริโภค ส่วนใหญ่แล้วถ้ามันเป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ เขาจะเรียกว่า อุปโภค แต่ถ้าอะไรที่ทานลงไปได้นะคะ เขาเรียกว่าบริโภคเนาะนะคะ จะทำให้ลูกค้าสามารถแยกแยะธุรกิจออกจากคู่แข่งได้นะคะ แบรนด์ที่ดีจะต้องมีความสอดคล้องนะคะ ระหว่างการสื่อสาร แล้วก็ ประสบการณ์ของลูกค้าทุกช่องทางนะคะ ทุกวันนี้นะคะ การโฆษณาแบรนด์เนี่ยนะคะการโฆษณาสินค้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนี่ถือว่าเป็นช่องทางที่กำลังได้รับความนิยมมากนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูความสำคัญของแบรนด์ อันที่หนึ่งเลยนะคะความสำคัญข้อที่หนึ่งเลยก็คือแบรนด์ช่วยในการเพิ่มความจำถ้าเราเห็นลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเราเห็นลักษณะขวดแบบนี้เนี่ย เราจะรู้เลยใช่ไหมคะว่ามันเป็นหนึ่งเลยเราจะแยกได้ยังไงหนึ่งสีถูกไหมคะสองลักษณะของขวด นะคะเราจะเห็นเลยว่าถ้ามีสีขาวสีแดงแล้วเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อโค้ก น้ำอัดลมนะคะยี่ห้อโค้ก ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูข้อที่สองนะคะแบรนด์ช่วยในการช่วยในเรื่องการออกแบบนะคะแบรนด์ที่ช่วยในเรื่องการออกแบบนี่คือยังไงนะคะการทำแบรนด์นะคะ การทำแบรนด์ก็จะเปรียบเสมือนการสร้างอัตลักษณ์หรือว่าลักษณะนิสัย นะคะของของผลิตภัณฑ์นั้นขึ้นมานะคะและเมื่อต้องต้องเราเราต้องการทำโฆษณาหรือว่าโปรโมทแบรนด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นามบัตรหรือว่าการโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะคะก็แบรนด์เหล่านี้ก็จะช่วยในการสร้างอัตลักษณ์ของสินค้าชนิดนั้นๆได้นะคะอันที่สามนะคะแบรนด์ช่วยสร้างมูลค่าของธุรกิจได้เราเคยได้ยินไหมคะว่าเศรษฐีพันล้านเศรษฐีหมื่นล้านอันนี้นะคะ บางบางบางครอบครัวเนาะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างที่ใกล้ชิดพวกเราที่เอ่อที่พวกเรารู้จักดีก็คือ ซี พี ถูกไหมคะแบรนด์ธุรกิจนี้มีราคาเป็นหมื่นหมื่นล้าน ดีไม่ดีเป็นแสนล้านแล้วนะคะซึ่งแบรนด์พวกนี้นะคะมันจะสร้างธุรกิจสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจที่เราทำ นะคะ ถ้าเราพูดถึงเซเว่นหรือว่า ซี พี เนี่ยจะเป็นตระกูลที่ถือว่ารวยมากนะคะในประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมาเพื่อจะให้ติดตลาด เราจะต้องมีโปรโมชั่นที่ดีถูกไหมคะ ในการอันต่อมานะคะเห็นไหมว่าสิ่งที่เรามองเห็นตอนนี้ก็คือแบรนด์ที่อาจารย์เอามาให้พวกเราดูตอนนี้เป็นแบรนด์ที่บางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะคะยี่ห้อ Supreme เนี่ยเป็นยี่ห้อ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ต่างที่อยู่แถบฝั่งยุโรปเนี่ยยี่ห้อที่แบบราคาแพงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราลองศึกษาดูนะไม่ใช่ว่าเราเห็นตามตลาดนัดยี่ห้อนี้นะคะ Supreme โอ้ยตามตลาดนัดก็มีแต่จริงๆแล้วอยู่ฝั่งแถบยุโรปเนี่ยยี่ห้อนี้นะคะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากหนึ่งเลยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากสองราคาแพงสามคุ้มค่ากับการซื้อเหมือนกับกระเป๋าแบรนด์เนมถูกไหมคะหลุยส์วิกตองอย่างเงี้ยเขาจะเป็น แบรนด์เนี่ยจะช่วยสร้างชูธุรกิจขึ้นมา ให้มันมีมูลค่าที่สูงขึ้น ผลิตน้อยแต่ราคาสูงนะคะ ต่อมานะคะ แบรนด์ช่วยทำให้การตลาดง่ายขึ้น เมื่อสิ่งที่อาจารย์มองเห็น สิ่งที่พวกเรามองเห็นปัจจุบันนี้นะคะ ที่ใกล้ชิดพวกเรามากๆเลยตอนนี้ก็คือโทรศัพท์ถูกไหมคะ แบรนด์อาจจะมีทั้ง Samsung Huawei ไหมคะ Oppo Vivo Vigo อะไรก็ว่าไปนะคะ ที่สำคัญที่คุ้นหูคุ้นตาพวกเราดีก็คือยี่ห้อ iPhone นะคะ แบรนด์เนี่ย ทำไมทำไมในส่วนของโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone เนี่ยหรือว่า Apple เนี่ยนะคะ ยิ่งราคาแพงคนที่ต้องการ เพราะอะไรคะ เพราะเขาสร้างมูลค่าและการทำการตลาด และก็ที่สำคัญคืออะไรคะ ที่สำคัญคือ ธุรกิจชนิดผลิตภัณฑ์ชนิดนี้คือเขาคุ้มค่าต่อการซื้อ นะคะ ทน ทนมือทนเวลาเราใช้งานถึงสิ่งต่างๆนะคะ มันจะทนมากนะคะ อันนี้ก็คือทำให้ในต่อมานะคะ อันนี้ทำให้คนทำงานในทิศทางเดียวกัน การที่จะมีแบรนด์นะคะ ที่จะ แบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้า แบรนด์แบรนด์หนึ่ง อ่ะอาจารย์ยกตัวอย่างส่วนใหญ่คนในปัจจุบันหนึ่งองค์กรเนี่ยเขาจะเขาจะใช้งานเกี่ยวกับแบรนด์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าหนึ่งคนใช้ iPhone อีกหนึ่งคนจะตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้การที่เราใช้ เครื่องมือสื่อสารที่มันเป็นยุคสมัยใหม่นะคะ มันจะช่วยให้ปัจจุบันเนี่ยคนคนเล่น ไลน์ เล่นแอปพลิเคชันเยอะเนาะนะคะ มันก็จะช่วยในการที่จะให้เราทำงานไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนเราสร้างกลุ่ม ไลน์ สร้างกลุ่ม Messenger นะคะ หรือว่าสร้าง ห้องเรียน Classroom ขึ้นมา หรือว่าเวลาเราประชุมเราอาจจะใช้ Google Meet นะคะ มี Zoom นะคะ มีหลายๆแอปที่สามารถให้เราใช้ในองค์กรเรา แล้วเราทำงานไปในทิศทางเดียวกันได้นะคะ ต่อมานะคะ ประโยชน์ของแบรนด์เนาะ ประโยชน์ของแบรนด์นะคะ ใน อี พี นี้อาจารย์จะพูดถึงหลักการสร้างแบรนด์นะคะ พูดไปจนถึงหลักการสร้างแบรนด์เนาะ ประโยชน์ของแบรนด์นะคะ แบรนด์เนี่ยช่วยสร้างความแตกต่าง เรารู้ไหมว่าแบรนด์ชนิดต่างๆอะโทรศัพท์เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะคะ สามยี่ห้อแล้วกัน มี Samsung มี Huawei แล้วก็มี iPhone นะคะ สามยี่ห้อเนี่ยเขาเป็นแบรนด์โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารดิจิทัลเหมือนกัน แต่ทำไมเขาต้องมาแข่งกัน เขาจะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขาอยู่ในตัว เหมือนที่อาจารย์กำลังพูดให้ฟังตอนนี้นะคะ แบรนด์ช่วยดึงจุดเด่น เรารู้เลย โทรศัพท์ที่แพงที่สุดตอนนี้ก็คือยี่ห้อ iPhone ถูกไหมคะ เครื่องอ่ะ iPhone ปัจจุบันนี้ สิบสาม Pro Max เต็ม steam เลยหนึ่งเทราไบต์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทนะคะ ซื้อจักรยานยนต์ยี่ห้อดีๆ ดังๆ เกียร์ อัตโนมัติอัตโนมัติได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการช่วยดึงความโดดเด่นก็แบรนด์เขาจะดึงของเขาออกมาเอง แบรนด์ทำให้ขายง่าย ถ้าเรารู้เราเห็นแล้วโฆษณาเนี้ย นะคะ มันเป็นแบรนด์เนี้ยแบรนด์ iPhone เนี่ยยังไงก็ได้ขายแพงขนาดไหนก็ได้ขาย นะคะ ก็ความคุ้มค่าที่เราได้อ่านได้ดูได้ใช้เนาะนะคะ อาจารย์เป็นอีกคนหนึ่งที่ยอมรับเลยว่าอาจารย์ใช้ iPhone มาตลอดตั้งแต่ iPhone สาม iPhone สาม iPhone สี่ iPhone ห้า แล้วอาจารย์ข้ามมาใช้ iPhone เจ็ด แล้วก็เจ็ด Plus อยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ทัน iPhone ที่มันพัฒนามาจนถึงปีปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจคืออาจจะยังไม่ล่าสุดแหละ แต่ว่าก็ยังใช้มันทนไงคะ เราก็ใช้อยู่นะคะ ต่อมาคือแบรนด์ช่วยเพิ่มคุณค่าให้สินค้าแล้วก็บริการ ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดมันอยู่ข้อที่ข้อนี้แหละค่ะนะคะ ก็คือมันเพิ่มคุณค่าสินค้าให้บริการ ถามว่า ทำไมอาจารย์ถึงใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone ทำไมอาจารย์หลาย ๆ ท่านในวิทยาลัยถึงใช้ iPhone เพราะอะไรคะ เพราะมัน ไม่ได้พังง่ายซะทีเดียวนะคะ มันใช้งานได้ง่าย แล้วก็ถามว่ามันจะใช้ยากแค่ตอนที่เราเริ่มใช้ เริ่มฝึกใช้ แล้วก็พอเรามี Apple ไอ ดี ใช่ไหมคะ ซื้อแอปต่างๆ แอปฟรีมีเยอะแยะนะคะ ก็ใช้ไปเนาะ ความคุ้มค่ามันมีค่ะ ร่วงอะไรก็ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยพัง นอกจากเราจะทำตกน้ำ เนาะห้านะคะ การทำแบรนด์สามารถตั้งราคาสูงกว่าสินค้าที่ไม่มีแบรนด์ได้ เราเห็นไหมคะว่าเราเวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้า ของต่างๆที่มันอยู่ในช็อปที่มันเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อเนี่ยหนึ่งเลยคุณภาพดีสองราคาสูง ถูกไหมคะ และถ้าเปรียบเทียบกับ ตามตลาดนัดทั่วไป เราซื้อมาเนี่ย อาจจะเป็นสินค้าใกล้เคียงกัน แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งอาจจะมียางยืดบ้างกางเกงพื้นรองเท้าขาดบ้าง ใช้แป๊บเดียวอะอย่างรองเท้าผ้าใบใช้แป๊บเดียวพื้นแตกนะคะสำหรับที่ไม่มีแบรนด์แต่ถ้ามีแบรนด์ปุ๊บเขามีแบรนด์การันตีตัวเองนะคะ พอเขามีแบรนด์การันตีตัวเองเนี่ยเขาจะต้องมันคือมันจะเป็นพอมีแบรนด์การันตีปุ๊บราคาสูงปุ๊บมันจะควบคุมคุณภาพในการผลิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสามารถตั้งราคาสูงได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนหัวข้อสุดท้ายของ ep ที่ หนึ่ง ของอาจารย์เนาะนะคะ หลักการหลัก ของการสร้างแบรนด์นะคะ หลักการสร้างแบรนด์ภาพที่อาจารย์เอามาให้พวกเราดูตอนนี้ก็คือ อะไรคะ แป้งยี่ห้อศรีจันทร์หรือว่าแบรนด์ศรีจันทร์นะคะ แบรนด์เนี้ยนะคะที่อาจารย์ติดตามข่าวข่าวในโซเชียลมาเนี่ย แบรนด์เนี้ยได้รับความนิยมในหมู่ของยูทูบเบอร์พวกบล็อกเกอร์ที่เป็นเป็นสาย makeup ต่างๆ สายแต่งหน้านะคะ แบรนด์เนี้ยมันจะเป็นยังไง เป็นของดีเขาเคลมนะคะว่าของดีราคาถูก นะคะ สร้างตัวตนชัดเจน ชื่อแบรนด์แบรนด์ศรีจันทร์ แบรนด์ศรีจันทร์เอ้า แบรนด์คนไทยเหรอศรีจันทร์แบรนด์คนไทยค่ะ แต่เวลาเขาผลิตสินค้า เขากำหนดทิศทางของแบรนด์ได้ ถ้าเปรียบเทียบในราคาที่ร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทเท่ากัน แต่แป้งยี่ห้อนี้ใช้ดีกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์บางตัวอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อันที่สามก็จะตามมา ใช้ทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ สื่อออนไลน์คืออะไร สื่อออนไลน์คือพวกยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์ต่างๆ ที่เป็นสาย makeup เขาก็จะนำมาโฆษณามารีวิวให้ แต่ออฟไลน์ก็จะอยู่เคาน์เตอร์ไปวางไว้ เราไปดูเราไปเห็นเราไปทดลองอ๋อใช้เออแป้งนี่เข้ากับชั้นดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็เลือกสีไปนะคะ สุดท้ายปรับภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ ปกติแล้วแบรนด์ศรีจันทร์สมัยก่อนอาจารย์เห็นเนี่ยกล่องจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้เขาเพิ่มกราฟิกในการสร้างผลิตภัณฑ์ ในการสร้างแม้กระทั่ง packaging นะคะขึ้นมาเห็นไหมคะพับเขาก็จะสวยขึ้น เขาก็สร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ได้นะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของ เนื้อหาต่อไปนะคะ อาจารย์จะพูดถึงเกี่ยวกับคำศัพท์ในสัญลักษณ์ของแบรนด์นะคะ อาจารย์ขอยกไป เป็น อี พี หน้าแล้วกันเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อี พี ต่อไป อี พี ที่สองเนี่ยนะคะ มันจะมี คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างแบรนด์อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอจบ อี พี หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใบงานนะคะ ใบงานอาจารย์ทำไว้ให้แล้ว แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มห้องเรียนของเราเรียบร้อยนะคะ พวกเรานะคะสามารถทำงานนะคะทำใบงานมาส่งอาจารย์นะคะนำมาส่งในคาบเรียน ออนไซต์ในสัปดาห์หน้าได้เลยนะคะ ในวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในการสร้างแบรนด์ดิจิทัลกันเนาะนะคะอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอจบ อี พี หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ